วันน 20. ี <Wars> <Wow. S 1> ้วันที่20มีนาคม2568เป็นวันที่77ที่ข้าพเจ้านสพัทรรัตน์บุรีบัลลันิลนำเฟซบุ๊กพัทรวดตบุรีบัลลันิลนำรหัส320ขอถวายเสียงสุนทรยายพระสุภัพฤษและมังกต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาเด็กบาอาจารย์ทั้งหลายขอจึงข้าพเจ้าทุกทั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลับเยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิงบทที่หนึ่งบทสวดชนุ่งเทวดาสมันตาจักรวาาลสุุอััตตตจจเทวา สัตธรรมังวิราชาสาสุนันตสนสคคปปุสัขโมกทังสาเคกเมจลุเปกิริสิคาลาตะเตจัตตลิเควิมานีท่เปย์และเทจคามีตาลุวะนาคาในา เคหะวันตุงฮิเกเตภูม่าจายันตุเทวาชาลทธิวิสเมียขะคันทัปนาคาเดชันตาสันติเกยรตมุนิวะรวจนาสัตบุมีสุนันตุธรรมสวนกาโรอิยัมพัทันตาธรรมสวนกาโรอิยัมพัทันตาธรรมสวนกาโรอิยัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตตนาใอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาบทที่สามประกาศปรัตตนาใอรหังสัมมาสัมพุทโตภะควาพุทธังขวัญตังอภิิวาเทม สวัสดีค่ะโตพระคัมตาธรรมธรรมังลามาซ่านิสุปฏิปันโนพระคัมภีโตสา้างคคนโครงซังแข็งละแมานี้ บทที่สี่บทบ itos, so Whoa, สวดนา ato, มัสการส,ส esti, ิทธิคาถานโมุตสาพระครวตโตอรหตโตสัมมาสัมพุตสักนโมุตสาพระครวตโตอรหตโตสัมมาสัมพุตสักนโมุตสาพระครวตโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธักบทที่ห้าบทสวดไปสนรคมณปาทะพุทธังสนังสามิธรรมังสนังสามิสังฆังสนังสามิทุติยปิพุทธังสนังสามิทุติยปิธรรมังสนังสามิทุติยปิสังฆังสนังสัามิ สตีปิพุทธังแสังสันมิตเติปิธรรมังแสังสันมิตเติปิสังฆัทางแสดงสันมิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถาณที่มีรสนาอัญญ์งพุทธเมีเสนาวรังเอเตนะสัจจวัะเชนะสุที่มีหุ่นตุสัพพทานณที่มีรสนาอัญญ์ธรรมูมีเสนาวรังเอเตนะสัจจวัะเชนะสุที่มีหุ่นตุสัพพทานณที่มีรสนาอันญญงสังโฆเมีเสนาวรังเอเตนะสัจจะเชนะสุที่มีหุ่นตุสัพพทา บทที่7บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมัยยามขวาวสกิสุวิฮาลติกะปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเคณัสทิงปัญจะมะตัตเตหิพิกุปสติหิ ส palace, ัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโนปตาตุหิเทวตายีปุยนาสนิปิตาหุนติพระขวันตังทัศนายยปิคุสัะคันจะโฉจตุนังสุทธาวาจกายิกานางเทวานางเอตัทธาโคสิอายังโขพระขวารสเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาปิคุสังเคนะสัตถิงปัญจะมัตเตหิปิคุสติสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโนปตาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปิตาหุนติพระขวันตังทศนาเยปิคุสังคันจะยันุนะไมยปิเอนะพระขวาเตนุ ภาษากรเมยามะ,ะ,ะมาภาษากรรมตาวาพระคริสต์รงสัติเกปเจก,กะคาถาคาเสยยาติอัจโขตาเทวดาเสยยาสักบินามะพาระระวาปุริสุสัมัญทิจังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัม,มินเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตร อันตละหิตาพระควโตปุรโตปะตุระหังสุอัจโคตาเทวตาพระคันตังอภิเทตวาเอโกมันตังอัจฉังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสัิเจอิมังคาถังอภาสิมหาสมัยโยปาวะนิสมิงเจวะกายาคมกคตาอาคาตมหิมังธรรมสมัยยังทักขิเยทักขิตาเยวะอัปปราชิตปันจะตสังคันติอัจฉริราเทวตาพระควโตสัิเจอิมังคาถังอภาสสิตตาโข ตัตพ,พิขวูสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมันมาจังสุสารถีวานิตานิคหิตวาอินทริยานิละขันติปันธิตาติ อาตโขปราเทวตาพระคตมสุจเกอิมังคาถังอภาสิเจตวากีรังเจตวะปาริคังอินทกีรังโอหัดจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาดาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาพระคตมภรสุจเกอิมังคาถังอภาสิเอเคจิตพุทธังสนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตะโขวรา พิขุอมาตสิเยปูเยนาพิขเวทัสสุลงทาตูสุเทวตาสันนิพิตาหุนติตถาคตังทัศนาย,ยาพิขูสังคัญจะดีติเยปิเตพิขเวเหยสุงอัตติตามัทนานัฏฐานโตสามมาสุชาตสัมปิพระวันตานางเอตตาปรมเยวะเทวตาสันนิพิตาเหสุงเสยยญาถาปิไม่หัางเอตระหยยยิเยปิเตยพิขเวพระิสันติอานาคตามัทนานัรหานโต สัมมาส ah <ım. S 1> ัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานางเอตัปปะมายวะเทวตาสันติปตาพระวิสันติโสยะธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิอาจิคิสามิพุเวเทวกายานางนามานิกิตติสามิพุเวเทวกายานางนามานิเทสศสามิพุเวเทวกายานางนามานิตังสุนัธาสัตตุังมะนะสิเดโลถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกูปะขะวตโตปัจจโสสงปะภะวาเอตัคโวจะ สิโลกมมนุกัสสามิยะถาปุม,มาตสัสิตาเยสิตาคิริขปังปะหิตตตาสมาหิตาปูถูสีหาวะลลีนาโลมหังสาพิสามุโนโอทาตามนา,าสาสุทธาวิปัสสันมะนาวิราพิญโยปัจเจเสตยตาวาวเนกะปิลวัทเวต,ตัตโตอมตยิสถาสาวเกศเสนระเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานธาพิคบูเตจ่าัตาปมังกลุงสุตวัตเจสาสนางเตสามปาตัวระหุยานังอมนุสานธัสนางอเปกิตาสตะมัคขัดขุงสหัสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสนางอมนุสานธาสัมถสงอเปเกนันตามัคขัดขุงทิสาสภาพุตาอหุง การัดสัปปังอภิเป็นได้แวะกิตตวานัจจคุมาตัดตัวอมตะนิสัตถาสาวกเกสรเนรเตเยวะกคยาปิกันตาเตวิชานาถาปิฆวะเยโวหังกิตติยิสามิกิระหิอนุปปุปปะโสสัตตสหัสสาวรยาขาปุมมากะปิลวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยะสสินโนมุทัมมานาภิคเมุขนางสมุติงวะนางชาสหัสสาเห็นมาว่าตายะขานอนัตตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยะสสินโน โมทมานังโมทมานาพิกมุงขุนังสมิติวนังสาตาคิราติตาหัสายะขานันะาะวินิโนอิทมันโตชุติมันโตวันะมันโตเยสัสตินุโมทมานาพิกมุงพิขุนังสมิติวนังเอหิเจเตโสลาสัสสหัสายะขานันนาตวินิโนอิทมันโตชุติมันโตวันะมันโตเยสสิโนุโมทมมานาพิกมุง พคุณนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายะขานันนาตวนิโนอิทิมันโตชุ่ติมันโตวันะมันโตยะสสินโมธรรมนาพิฆมุขี่นางสมิติงว่านางกุมพิโรนาชาคาฮิโกเวปุลสสานิเวสนางปินโยนางสตตาสาหัสสังยะขานางปิรูปัสติกุมพิโรนาชาคาฮิโกสุปะคัสสมิติงว่านางปุริมัญจที่สังราชาทัตตาลโถปัสสติ คันทัพพานาธิปติมหาราชายาสศิโสปุตตปิดตะสาพระหาบูอินทามามหาภาริติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสศิโนโมธรรมนาภิกุมุขนางสมุติวัณงพักคีนันจัดที่สังราชาวิรุธหงศ์ตับสัษสติภูมิพานานังทิปติมหาราชายาสศิโสปุตตะิดตะสาพระหาบูอินทนามามหาภาอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสศิโนโมธรรมนาภิกุมุขนางสมุติวัณง ปัชิมจัดที่สังราชวิรูปขโขปัสสตินาคานางทิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตปิตัสสพปะฮาวุลทนะมามหพาลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาพิะมุงขุนังสมิติณวนางอุตตะรจัดที่สังราชกุเวโลตปัสสะสติยขคานางทิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตปิตัสสพปะฮาวุลทนะมามหพาลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาพิะมุงขุนังสมิติณวนางปุริมา ปุริมทัทิสังคตาละ,ถะนะลาโถทนะค,คีเนนะวิรุทะโกปัจจิเมนะวิรุปโขกูเวโลตระลังทิสังจะตโลตตมหาราชาสมันตาจะตโลทิสาทันทะลาัมานาอจัสมุวเนกปิละวัชเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวชจิกาสถามายาขุเตนท,เนทุวเวนทุวิภูจะภูโตสหะจันทโนกามาเสโสจักกินุมันทุนิมันทุจกักอปปนาโทโอปปมยจกักเทวสุโตจมัตลิ จิตตเซโนจักรันทัพโพนโรชาชโนสโพอาคูปันจสิโขเจวะตินพรูสุิยาวัชสาเอติจันเยจราชโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาพิกามุงพิุณังสมิติวนังอาถาคูนางสภานาคาเวสาลาสหตัชกาการพรลสัต ตาราอาคูบายาคาสหายาติพิยามุนาทตาตตะรัฐาจากอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหา,าคโาคนสพคัสมตินวนังเยนาคานาคาลาเชสหาสาหลาติทิพาทิชาปักขิวิสุจกจกขูเวหายาสาเตวนามัชปตาจิตลาสปนาอิติเต,เตสานามังอาภายัยนตะทา นาคาราชานามาสิสุปันตโตเข็มมากาสิอุธโธสันหาหิวาใจหิอุปาวะหะยนันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังโุพุทงังชิตาวชีระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวาวเสเต,ตอิที่มันโตยัสสินการละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเว,าวาจปจจติสุติติตะมหา,าโรโธนโมติสหสะสัตตันจา่าผาริพุตตานางังสัเพเวโรจม จนามกาสันนิหิตวาพระเลิงเสนางลาหุพัทธมงปะมุปาคมูงสามโยธานิพัทันเตพิขุนางสัม,มิติงวะนางอโปจเทวาปัทวีจเตชวโยวจทาคมูงวรุณาวรุนาเทวา,า,ทวาสงโมเจริสสสาส,าสาหะ เมตตาการุณากาธิกาอาูเทวุสัสสินโนทัศทเตทัศธากายสาสัพเพนะนาตวนิโนอีที่มันโตสุติมัน,ตน,นตสสโตนะมันโตสัสสินโนธรรมนานพิกมงขุนังสมุติ่านังเวนทุจัเทวาสหารีจะอสมาจัตโุเวยมาจัตทสูปนิสาเทวาจันทม,มาคูปรกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานาักขตานิปุลักขิตาวาอาคูมันทวาราหากา วาสุนางวาสุเสธโธสักโภปาคะภูนิน,นโตทัเสติทัธา,ากายาสัพตีนะนันตวันนิโนอิจิมันโตชติมันโตวนันนะมันโตยัสสิโนโมทัมมานาปิขมุงปุนังขุนติงวุนงังอัทคาาุสะหะปูเทวาชะละมคัคคิสิขาริวะอริตคาอริตากาจะโลชาจะอุมาปุรพภนิพาสิโนวรุณาสหะธรรมาจะอจุตตาจะอเนจกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวะ ปัสสาวเนสิโนทะเสรษฐทัชชากายาสัพพีนะนะโตนิโนอิทมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสศสิโนมุตัมนาอภิกรมุนคือนางสังมิติ์ว่นางสมนามหาสมนามนุษสามนุษสุตมากิดท้าปทุสิกาอาคูอาคูปนกทุสิกาอัฏฐาคูหะดัจยทิวาเยจะโลหิติวาสิโนปะละคามหาปะละคามอาคูทิวายศสิโนทัศเสรษีทัชชากายาสัพพีนะนะวตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสศสิโนมุตัมนาอภิกรมุง พิ่ขุนนางสมิติีวัณนางสุการกรุมหาอรุณาอากูเวคัทนสาสหะโอทาตะไคยหาปามุขาอากูเจวาวิจักขณาสัทามัตตาหาลักชามิสกาจายสัสสีนโนท่านยังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัตสิเตทัตทากายาสัพเพน,น,จจนันตจนัมณีโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสสโนมโมทัมมนาพิกุมุขนาง,งสมิติีวัณนางเขมิยาตุสตายามากัทกาจายสัสสีโน สัมพิตกาลามาเสถาชุตินามาจาอาวสานิม,มานาตตินโนอาคูอัฏฐาคูปะระนิมิตาทะเ,เสเตฐีทัศธากายาสัพเพน,นะนาตตวินโิโนที่มันโตชุติมันโต,วน,ว,นตวนะมันโตยศติิโนมทัมนาอภิคมงุงพิมพนางสมิติึงว่านางสันนสเทเศรษเทว,วนิกายาสัพเพน,นะน,นาตตวิโนนามันวเยนะอัคคสุงเยตันเยสัตทิสาสาหะปะวุตตชาติมะขีรังโอคะตินนะมานาสาวัง ชาเขโมคตารังนาคางังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจาาปุตตาปิอิธิอิทิมัตโตสหสันนางกุมารโลติสโสจาโสปาคาสมมตติงวะนางสหสัสพ,พัมวโลกานางังมหาพัมมพิติทิติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากยศยะสัตสิโสเทะทัศเสถะอิสราอาคูปเจกวะวะสะวัตติโน เตสันจะมัจจัโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัศเพอพิกันเตสิเตเทเวสพมเกเมมาราเสนาพิกามิปัสสะกันหาสะมันทียังเอถาคันหาสะพันธะละเคนะปันธามตุโวสมันตาปาริวาเลถะมาวูมุลจิตะโกจินังอิติตัทธะมหาเสนโนกันหาเสนังอเปสยิปานิณาตละมาหักจะสลางกัตวนาเพระวังยะถาปวุสกูเมโขทนยันโต สวิชุก,กตะทาสโสปจ,จุทาวติสังพุโธอสยังวเสตันจสัสพังอภิญนยยะวะวาคิวจวานะจคุมาตตโตอมตัตจิสัฏฐานสาวเกสะเนลเตมาลเสนาปิกันตาเตวิชานาถาพิฆวงเตจอัตตมะมักรุลตวพุทธศาส,ส,สนาวิจะลาเคหิปกามุงในสังลงมัมปอินเจย,ยง สัพเพวิจิตตสังฆามาพยายติตายชัสสิโนโมทันติสหกุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่8บทธรรมจักบทสวดธรรมจักรขบวนวัฒนสูตรเอเวมอเมสุตังเอกังสมัยยังพะว่าพันนาสิยังวิหารติอิสิเตนิมฆไายยตโตตัตตะโขพระวา่าปันสัมวิเยพิขูอัม,มันเตสิทเทวมเมีพิขเวอันตาปปปิเตนนะนะเสวิตจัปพายโยจายังกาเมสุ กามะสุขันลิกานุโยโคหินุค <NS' S 2> so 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 ัมโมโพสุชนิโกอนานิโยอนันตสันทิโตโยจายังอัตตกิรามัทามนุโยโคทุโคอนานิโยอนันตสันทิโตเอเตเตพิฆเวอุโภอันเตอปนุคัมมะมะชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียนะกรณีปัสสมายะอภิญญายะสัมโพชยานิพันญะสามสติอตมาจัรสาพิฆเวป ปชิมาปฏิปทาตถาคตยนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรนิอุปสมัยะอภิญญยสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติอายามีวะอริโยอชังกิโกะมัคโคเสยยติจังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีบุสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโคสัพพิคเวปชิมาปฏิปทาตถาเตยนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรนีอุปสมัยะอภิญญยสัมโพธายะนิพพานยะสังวัตติ อิทังโคปนาพิคเวทุกครั้งอริสัจจังรชาติปิทุกครั้งชราปิทุกครั้งมรณปิทุกครั้งโสกบาลิเทวะทุกคำโทมนัสุปายาสาปิทุกครั้งอภิเยหิสัมปโยโคทุกโคบิเยหิวิปโยโคทุกโคยามปิชันละพัติตัมปิทุกครั้งสังขิตเตนะปันตุปาทานะคันทานทุกครั้งอิทังโคปนาพิคเวทุกครั้งสมุทโยอริสัจจังยายังตันหาโปโนวะพิพา นันทิลาคาสหะคาตาตัดตัตาพินันทินีเยอาทิทางการมตันหาพระวัฒหาวิภระวัฒหาอิจังโกปนาพิขเวทุกคนิโรโทอริสจางโยตัสายเยวัตันหายะเสสะสวิลากนิโรโทจาโคปติ นิส,สักโคมติอนาระโยอิทธังโขาไปนภิกเวทุกคันิโรขทานวินิจฏิปทาอริยสัจจังยะอายะเมวะอริโยอัจฉังิโกมัคโคเสยยะติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาชีโมสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทธังทุกครั้งอริยสัจจสติเมพิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุทะเมสุจักุงอุตมัทิยานังอุตปัติปัญญาอุตปัติวิชาอุตมัติอโลกะอุตปัติตังโควิทานทุกครั้ง อริยสัจจังป kind of kind of ิญญาสัจมีพิเวปุเพอานันุสุติสุทธมีสุจักขุปาริยานังอุตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอโลโกอุตตปาทิจันโคิจังทุกขัสัมถโยอริยสัจจมีพิเวปุเพอานันทุสุติสุทธมีสุจักขุปาิยานังอุตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตปาิอโลโกอุตปาทิิังทุกขัสมมทโย อริยส <önemli> ัจจังปะหาสับพันติเมพิคเวปุเพอนันุสุเตสุทันเมสุจักรุตปาทิยานังตุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาตุปาทิอโรมูปุปาทิจังโคเป็นทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิคเวปุเพอนันุสุเตสุทันเมสุจักรุปาทิยานังตุปาทิปัญญาตุปาทิวิชาตุปาทิอโรมูปุปาทิจังโค อุปตทอีทางทุกขนิโลโอริสจันติเมพิเกเุเปอนันตสุเสุตเมสุจคุงอุปบาตทนังอุปาติปัญญาอุปติวิชาอุปตอรโกอุปบาติังโขไไดทางทุกขนิโลโทอริสจังสัจจิกกาตัพันติเมพิกเุเปอนันตสุเจสุตัเมสุจะคุงอุปาตทนังอุปาติปัญญาอุปาติวิชาอุปาอรโกรุปาทตังโคไไดทางทุกขนิโลโทอริสจัง สัจจิกตันติมเมพิคเวยุุเพอานนั้นสุสสจิโสจะมีสุจะกุพระธิยานาาุปวติปัญญา อุปัมภที่วิชาอุปถัมภที่อรุโภตวิีอีกทางทุกขันิโรกธารมไม่นิฏิปทาอริยสัจจันติเมตพรเวปูเพอนั้นตูกศรเจี๊ยสุธรรมิสุจักคุางอุปฏิายานังอุปถัมภ์ที่ปัญญาอุปถัาภ์ที่วิชาอุปัมภ์ที่อรุปภตวิจันโควินทางทุกขันิโรกทารมไม่นิฏิปทาอริยสัจจงภาวิตัตนติเมีพรเวปูเพอนันตุสุเยสุธรรมิสุจักคุงปัฏฐายานังุปถัมทปัญญา อุตวทิวิชาอุวิอุลโกอุตวธ,ธิยาวกีวันจะมีเพิกเวมีสุจตุสุอริยสันเจสุเอวันติปริวัตังทวาทศาการังยท้าปูตังเานัคตสนามสุวิสุทธังหงหสิเนวตาวังพิเว,เ,วเ,เวสเทวเกโลเกสมาเกสภมเกสัสะมณพามมิยาปัชายาสเทวมุยสยยะอังังสมัมโพธิสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทพพโธปัญญาสิง ยะตูจะโคเมกขเวมีสุตตุสุอริยสัจใจสุเอวันติปริวัตังทวารสัจการังยถาปุตังยะนัตนังสุวิสุทธังหงศอัฐะหังพิขเวสเทวะเกโลเกสัมมาเลเกสัพพะเกสัสนะพมะนิยาปชายาสเทวะมนุสายญาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจับปนะเมทัศนังอุตปาติอกุปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัติธานิ ปุณฑพระโวติอินชมโวจักภควาอัตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควาโตภาสิตังอภินันทุอิมาสมินจปัปะนะเวเวโยยาการณเมตยสมิงพัญญามานีอายะสมะโตกูทันยัสวิระชังติวีตัมมะดังธรารมะาจาักขออุตปาทิยังกินจิสมุททะ ธรรมังสัมพันธตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะภาพขวตาธรรมะจเกปุมาเทวาสัตตมุสาเวสุงเอตัมปะควาภารณนจิยังอิสิปเทนิมิทายะอนุตตรังธรรมะจักกลงปวัติตังปวัติยังสัมมณีนวาพามณีนวาเทเวนวามาเลนวาพัมนาวาเกนจิวาลูกัสเมินติปุมานังเทวานังสัตถังสุตวาจตุมหาลัชิกาเทวาสัตตมุสาเวสุงจตุมหาลัชิกานัง เทวานังสัตทังสุวัตาวัตินสาเทวาสัตมุสสาวิสุตสาวัตินสานางเทวานังสัตทังสวายามาเทวาสัตมุสสาวิสุงยามานังเทวานังสัตทังสุวาตุสิตาเทวาสัตมุสสาวิสุปตุสิตานางเทวานังสัตทังสวานิมมานติเทวาสัตมุสสาวิสุปนิมมานตินางเทวานังสัตทังสวาปารันิมิตาภร菩萨วตีเทวาสัตมุสสาวิสุปปารัน ปะลันิมิตะวสวาตีนางเท <blunt. S 1> วาสัทธังสวาพัมมะไกยกาเทวาสัตมันซาเวสรงเอตัมพระควานตาพ er um ci ันนาจิยาอิสิปเทนีมัคคายเยอนุตรังทำมาจักรกรมพระว่าตังอภิปติยังสมานีนวาร์พาเมณีนวาเกเวนวามาลรนวาร์พัมณาวาเกนาจิวาโลกัสสบินติอิติหะเตนะคาเทนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตโตอับภุพคัจฉิ อายะจจตาสะสาหัตสีโลทาตุสังกัปปิสังกัปปิสัมภเวทีอปมาโนจะโอราโลอคาโโลเกปาตุลหงิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอจัโคภะวาอุทานังอุทานีสิอัญยาสีโกอัญญาสิวัตโพโกทันโยอัญญาสิวัตโโพโกทันโยติอิติหังอายะสมโตโกทัญยสะอัญญาโกทันโยตวะนามังอโหสิสิ บทที่เพุทธานุสติอิติปิโสพัคควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุกตโตโลกาวิทูอานุตตรุปุริสธรรมาซาลติสัตถาเทวมนุสนาพุทโธพะคกวาติบทที่สิบธรรมานุสติสวัชขัตโตพะคกวตาธมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวเจโววินยูหิติ บทที่11สังขารปุตติปัติปันโนพระคัมภีร์โตซาวะสังโฆปุตฏิปันโนพระคัมภีร์โตซาวะสังโฆยยยะปัติปันโนพระคัมภีร์โตซาวะสังโฆสามีจิปัติปันโนพระคัมภีร์โตซาวะสังโฆเจดีทางจัตตาริปุริสยุคเนอาคาปุริสปุกะลาเอสาพระคัมภีร์โตซาวะสังโฆอารหนัยโยปารหนัยโยทักขินยโยอัญชลีกะลานิโยอนุตตลังปุญญะคิตังโลกัสสติบทที่สิบสองสักกะตวะสักกะตวะโอสัตถังโอตมังคุนัง กุตเตชัยนาสทินานาสันตุปัตวาสัพเพทุกขาบุปเจสเมตุเตสักตะวาธรรมะรันังโอสถังโอตมังวรังปาลิลาหุปสัมมณังธรรมเตชัยนาสทินานาสันตุปัตวาสัพเพพยาบุปเจสเมตุเตสังสักตะวาสังฆารัตนังโอสถังอุตมังวังอาหุเนยังปาหุเนยังสักเตชัยนาศทินานาสันตุปัตวาสัพเพโลคาบุปเจสเมตุเตบทที่13บสาพระคาถาในชินาบรรชน เชยร์สนาคตาพุทธเจ้าวรมารังสวันานเจตุสัจจรยสพังตระสานยิบิสุนราชสภาตันหังคาราตโยพุทธอาจุบตินาจกาสัพเพปจามหังปัจเจเกเตมนิสาลาสิเซตัวมหังพุทโธธโมทุโรตันสังโฆปิวไมหังบุเรสภะคุณาคโลหะทะเยเมรุโธสาริปุตโตจตัทธิเนโกทันโยปิชภาคารินุมคาโนจุมะมะเกตัทิเนสเวเนมหังอาสงอนันทราหูณา กัสโกจัมหานโมอุภาสุวะมัสโตะเกเคสโตุปิชฌาคัตถมิงสุริโยวาปะพังกโลนิสินงศิริสัมปันนงสมิโตวินิปุงภูโคมาลักษัพโตเตรุมหิสิจมาตโกสมิหังวชิณนิจังปฏิทาสิคุณากรุปุโนอรุคุมาโลเจวารีนันทสิวลีเทลลาปัญจอิเมชตาลังเตติชัมมามาเสศสิตริมาเทลาวิชิตาชนาสวกาเอตาสิตริมาเทลาวิชิตาบันโตชนะสาวกาชาลันตาสิเตชนะ อังคมเกสุสันติตารัตนาบุรโตอสิตาคเนมเมตสุุตงรัการกัจอาสิวเมบุริมาลการขัตมลราปริตัจาอาตานติยสุสุตกางอากาเสชัคนัอาสิเสสาปะการสันติตาชินาวสานยุตตาสัตตัการละลังกตาวตาปิตาทิานตาเป็นุวาเสสาวิยนตอนันตินาเปสาวสโตเมสกิจินาสัทธาสัพพุทธพัจเรชินาพัชรามัชภิรวิหารันตังมหิเตลสหาบาลินมัสเพเตมหาบริษัทสภา สุขโตสุลโคชินานุภาเวนะจิตุปัจโวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังขันภาเวนะจิตันตระโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจะลามิจินะปะชลเลติ บทที่14บทสวดพระหุมหากาพาหุสหัสสพมินินราชกุธันตรังคีเมฆาลังอุจจจโครัจเจเซนมาดังตาณทิธรรมมวิธีนาธิจะวัมุนินโทตันเตเจซาตุเจชิมคารณิมาลาติเลกมาพิยุทธิสาสตร์พราติงโคลัมปานาลวะมะขามัทธัตยาค้างคันติสุทันธวิสุทันธวิธีนาธิจะวัมุนินโทตันเตเจซาตุเจชิมคารณินาลากิดเองกษัตรังอธิมัตตบูต่างทาวกิจจากมาสนิวาสุทารุนันตังเมตตามุเซย์กุทีนาธิจะวั มุนินโธตันเตจะ่งเศร้าตุเตชีมังคลานิปุเิตขคาก็ไมติหัตถะสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปางคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตาวมุนินโทตันเตจะ่ร้าตุเตชีมังคลานิกตตะวันอกตศมุทลังอิบุคับปินิยาจินเจตุวะทาวจันังชนนากายยามาเซเชสันเตนะสมบัติพินาชิตาวมุนินโทตันเตจะ่ร้าตุเตชีมังคลานิ สังว be ิหายามติสัจจควาจเกตุงวาทาปิโรตจัมมนังอติอันตะปูตังปัญญาปฏิปัสสาลิโตชิตวบมุนินโทตันเตยชาสุเตสิมังคารานินันโทปันาจุพุชคังวิปธรรมมหิถิงปุเตยนะเทระปุชเกนะตมาปยันโตอิทุปเทสาวิชินาวิชิตวามุนินโทตันเตยชาสุเตสิมังคารานิทุขะหัติทิปุชเกนะสุทัศรหัตทังพังมังวิสุทธิมิตรทิพกาปิธานังยานาคเทนะวิทินาชิตวบมุนินโทตันเตยชาสุเตสิมังคารานิเอตาปิปุชยามังอัคคละคาถายะ คาทาโยวาจันโนทินนท่นั่งทีเนสละเตมตันทีกิจวานนะในกวิชาน,นิจุปจักรวาน,นิโมครังสุขังอธิคมเอญานโลสปันโยมหากาลุณิโกนาโทิตยะสัพพัพนินางปูเรตวปัปารมีสภาปัตโตสัมโพมมนนชมชตุตมังเอเตนะสัจจวิชนะโคตุเตชมังคารังพย,ยันโตบุริยามุเรศกยานัง นันทิวัตโนเอวังตะวังว mm ิโยรุณหฤเจษสุเชษมังคลเลอปารลชิตปารังเกซิเสปิตริโปคลเลอภิเสกยสัพพุตรนังอาคัตปัตโตปโมตติสุนันท์ตังสุมังคลังสุปปะทานทรงหุติตังสุคโนสุมหุตโตจัดสุยิบทางพมจริโสปัตถคินังกายะกมังวาจาการังปัตถคินังปัตถคินังมโนกมังปนิธิเทพปัตถคินาปัตถคินานิเกจตวาละพันตะเทปัตถคินีปรภะตุสัพพมังคลังละขะตุสัพปเทปตาสัพพุทธานุภาเเววนาสสัตตตติ ข่ e, Trump, าวัตถุสัพพมังคลังและขันตุสัรพเทวดาสัพพธรรมานุภาเวนะสัจฐานสติพระวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคลังและขันตุสัรพเทวดาสัพพสังฆานุภาเวนะสัจฐานสติพระวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวดาสติวิหารวัสินีทุเปคะเลภูธิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมทานในนะำพระวันตุปุชิตาสติกรตเตชะวิหารมันทะเลเทวา จมัชฌาณาวุกาจะพิฆวโรสารามิการธานาปฏิอุปัสก,กาามาจากเทสานิขมาจะอิสลาสปานะภูตังสุขิตาพจนตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทัมภผวาสังเสชะชาตาอัถบุปาติกานนยานิกธรรมวราปิิจเตสเพปิทุกขสา,าการุ่นตุสังขยังถาตุติลังสตังธโมธรรมธาลาจาปุฆรา,าสังโฆโหตุสมัมโควะอัธยะจะหิตายะจะอัมเห ลกขะตุสัทธมูสเปป,สปปิธรรมจริโนวุทินสปาปูเนยามะธรรมเมอริยปวีทิเทปนนตเปัสสนาหุตุสเปปิปานิโนปัสสนีสัมมาทานังปเวชนโตกาเลเทวุปวัตุพุทิภาวยะสัตานางสัมมิทังนิตุเมธนิงมาตาปิตาจะอ,อัตระชังนิจังละคันติปุตตะกังเอวัเมเอวังธรรมเเมณราชาโนปชัชงละขะตุสัพปทา บทที่16เทวตาอุโยชนกถาทุกขปปตตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหจะอัมเหหิสัมปตางคุณญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทักทนตุสัพทายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาหุตุขัจฉตุเทวตาคตา บทที่17สุมาล卡拉คถาุนตุสพังสุมังคลังละคัตตุสัพเทวดาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุตติโยตุนิัตตะลังุนตุสพังสุมังคลังละคัตตุสัพเทวดาสัพพะมานุภาเวนะสุตติโยตุนิัตตะลังุนตุสพังสุมังคลังละคัตตุสัพเทวดาสัพพิสังขานุภาเวนะสุตติโยตุนิัตตะลังสัพเพพุทธาพระลับปตตาปัจเจกนันจียังพลังอานาตนาจเตชนะนัตะขังปัธมิสัพปะสงสัพเพพุทธาพระลับปตตาปัจเจกนันจียังพล จเจตเนลขัขมิสาปโสสัพพิพุทธาราปตตา,าจเจกนันสยามพลงังฐานตนนั้นจะเจนะลักขัปมิสปโสสัพิพุทธาวาปตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจติเชนะละขังปัจเจมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจติเชนะละขังปัจเจมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจติเชนะละขังปัจเจมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปพตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจติเชนะละขังปัจเจมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระลพตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจติเชนะละขังปัจเจมิสัพโะ ด้วยนุภาพแห่งสัจจนิทานนุภาพแห่งความเพียรและน,นิสงแห่งการบูชาพระรัตน,นตรัยด้วยการสัญญาบุตรสุดมูลพระสูตรพระปริละพระคาถาลมนี้ขอครับสุสวดนิจเถิดเมื่อข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง,ง,งขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอทุกเที่ยทุกใดทั้งหลายปวดนโมทานในการสัจญาใหญ่มและธรรมะเหล่านี้หมดนโมานาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและบรรบุตรุงคลพระปิตายุสติยุสติ เปลี่ยนไว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งโปรที่30มจุสังขึ้นให้เปลี่ยนคุณภาพแห่งพระปริจโสับริษัทเสรีจักรการเทินสาธุ